ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่โดเนทมาสนับสนุนการทำคลิปด้วยนะคะ ถ้าจะพูดถึงตัวละครที่ใครหลายๆคนรักและคิดถึงมากที่สุดก็คงหนีไม่พ้นเด็กส่งพิซซ่าอย่างตีเกล็นแน่นอน เรามาย้อนดูกันดีกว่าว่าเด็กส่งพิซซ่าคนนี้เนี่ยเคยผ่านอะไรมาบ้าง เกล็นลี หนุ่มชาวเกาหลี แสดงโดย สตีเวน เยน เกล็นเนี่ยปรากฏตัวครั้งแรกใน The Walking Dead ซีซั่น1 เกล็นเป็นคนที่เข้าไปช่วยชีวิตริก บอกเลยว่าถ้าไม่ได้เกล็นช่วยไว้อาจจะไม่มีริกก็ได้ หรือริกเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เจอคาร์ลกับลอรี่ก็ได้ เกล็นเนี่ยก็ได้เสี่ยงชีวิตตัวเองเพื่อช่วยให้พวกของเขาเนี่ยสามารถเดินทางกลับไปที่แคมป์ได้ พอในช่วงซีซั่น2 ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เขาเสี่ยงตัวเองลงไปในบ่อน้ำเพื่อที่จะนำตัววอล์กเกอร์ขึ้นอืดเนี่ยออกมาจากบ่อ แม้เกล็นจะเกือบตาย แต่เขาก็สามารถทำภารกิจนี้ได้สำเร็จ พอหลังจากนั้นเนี่ยเกล็นก็ได้ออกไปหาเสบียงกับแม็กกี้ และแม็กกี้เนี่ยก็ชวนเกล็นมีเซ็กด้วยกัน ซึ่งการมีเซ็กครั้งนี้ก็คือครั้งแรกของเกล็นอีกด้วย ในซีซั่นที่ 3 มีช่วงหนึ่งที่เกล็นถูกเมอร์จับตัวไปทรมาน เพื่อที่จะให้เกล็นเนี่ยบอกมาว่าแดริลน้องชายของเขาเนี่ยอยู่ที่ไหน แต่ด้วยความที่เป็นเกล็นเนี่ยเขาไม่ยอมบอกที่อยู่เด็ดขาด เพราะว่ามันจะทำให้ทุกคนที่คุกเนี่ยเกิดอันตราย เกล็นยอมเจ็บตัวเพื่อที่จะให้พวกของเขาปลอดภัยและก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ริกเนี่ยไม่สามารถเป็นผู้นำและที่พึ่งของกลุ่มได้ เกล็นเนี่ยก็เลยกลายมาเป็นผู้นำแทนริกไปก่อน ในช่วงซีซั่นที่ 4 ในคุกเนี่ยเกิดโรคระบาด เกล็นก็เป็นหนึ่งในผู้ป่วยด้วย ซึ่งแม้ว่าเขาเนี่ยจะป่วยแต่เขาก็ทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยเฮอร์เซลเพื่อดูแลผู้ป่วยคนอื่นๆ เกล็นอาการแย่ลงเรื่อยๆจนเกือบตาย แต่ก็โชคดีที่เขาเนี่ยสามารถข้ามผ่านโรคร้ายนี้ไปได้ พอมาในช่วงที่คุกเนี่ยถูกบุกเกล็นกับแม็กกี้ก็ต้องพลัดพรากจากกัน เกล็นเนี่ยได้ช่วยชีวิตทาร่าไว้ แม้ว่าเธอเนี่ยจะเป็นคนของฝั่งศัตรูก็ตาม เกล็นได้ออกเดินทางตามหาแม็กกี้ เขาเชื่อมั่นเสมอว่าเขาเนี่ยจะได้เจอแม็กกี้อีกครั้งแน่ๆ และก็เป็นไปอย่างที่คิด ทั้งคู่ได้เจอกันอีกครั้ง แม็กกี้เอารูปของเธอที่เกล็นเนี่ยพกติดตัวมาตลอดเนี่ยเผาทิ้งไป และเธอก็บอกว่าต่อไปนี้เราจะไม่แยกจากกันอีกในซีซั่นที่ 5 เกล็นเนี่ยเกือบจะถูกแก๊งกินคนอย่างพวกเทอร์มินัสฟาดหัวแล้วก็ปาดคอตายไปแล้ว แต่ก็โชคดีที่เขายังสามารถรอดออกมาได้ ต่อมาในช่วงที่ริกเนี่ยได้ล่อพวกแกเล็ตมาฆ่า ในระหว่างที่ริก ซาชา อับราฮัมฆ่าพวกแกเล็ตอย่างโหดเหี้ยม เกล็นเนี่ยก็ได้แต่ยืนมอง ซึ่งคนดีอย่างเกล็นเนี่ยไม่สามารถที่จะฆ่าคนอย่างโหดเหี้ยมแบบนั้นได้ พอมาถึงในช่วงที่เข้าไปอยู่ในอเล็กซานเดรียกันแล้วเนี่ย เกล็นก็ได้เป็นหน่วยออกหาเสบียง ซึ่งทีมของเขาก็จะมีทาร่า โนอา และเอเดนกับนิโคลัสที่เป็นคนของอเล็กซานเดรีย ซึ่งมันจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้เกล็นเนี่ยสะเทือนใจและก็โมโหสุดขีด นั่นก็คือตอนที่นิโคลัสเนี่ยหนีเอาตัวรอดคนเดียว จนเป็นสาเหตุที่ทำให้โนอาต้องถูกลากไปกัดกินต่อหน้าต่อตาเขา เกล็นเนี่ยชกนิโคลัสอย่างรุนแรงจนเขาเนี่ยสลบเลย แต่ด้วยความดีของเกล็นอีกนั่นแหละ แม้จะโมโห แล้วก็อยากที่จะทิ้งนิโคลัสไว้ที่นี่ เขาก็ทำไม่ลงจึงพาตัวนิโคลัสกลับบ้าน เกล็นเนี่ยได้ให้อภัยนิโคลัส ซึ่งต่อมานิโคลัสก็ได้ล่อเกล็นออกไปเพื่อที่จะฆ่า แต่เกล็นเนี่ยก็สามารถเอาตัวรอดได้ แล้วก็อัดนิโคลัสอย่างหนัก แต่ก็เหมือนเดิม เกล็นให้อภัยนิโคลัสแล้วก็พากลับบ้านไปทำแผล ในซีซั่นที่ 6 ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ทำให้คนดูอย่างเราเนี่ยใจหายใจคว่ำเมื่อเกล็นกับนิโคลัสถูกฝูงวอล์กเกอร์ลุมล้อม และด้วยความกลัวและสิ้นหวัง นิโคลัสก็ฆ่าตัวตาย และก็พาร่างของเกล็นเนี่ยตกลงพื้นไปด้วย ซึ่งฉากนี้ทำเอาหลายๆคนเนี่ยคิดว่าเกล็นเนี่ยถูกวอล์กเกอร์ลุมกินไปซะแล้ว แต่ก็ยังโชคดีเพราะว่าเกล็นของเรารอดมาได้โดยการเข้าไปหลบอยู่ใต้ถังขยะ พอเสี่ยงตายจากจุดนี้แล้ว เกล็นก็ยังมีเหตุการณ์เสี่ยงตายอีก เมื่อเขาเนี่ยเห็นแม็กกี้ถูกวอล์กเกอร์ล้อมไว้ เกล็นก็รีบเรียกวอล์กเกอร์ไปหาเขาทันที เพื่อที่ให้แม็กกี้เนี่ยรอดไปได้ แต่ตัวเกล็นเนี่ยสิเกือบจะถูกรุมกินอีกครั้ง แต่ก็ยังโชคดีอยู่ที่พวกอับราฮัมเนี่ยมาช่วยไว้ได้ พอมาในช่วงที่พวกริกเนี่ยบุกเข้าไปฆ่าคนตอนหลับ ซึ่งเกล็นก็ต้องไปทำภารกิจนี้ด้วย แม้ว่าเขาจะไม่อยากฆ่าคน แต่เขาเนี่ยก็ต้องทำ ต่อมาในช่วงที่ดาริลเนี่ยออกไปตามหาพวกเดอะไวท์ที่ฆ่าเดนิส เกล็นก็ออกไปตามหาตัวดาริลกลับมา และนั่นก็ทำให้เกล็นเนี่ยถูกพวกเดอะไวท์จับตัวไปพร้อมๆกับมิชอน ดาริล และโรซิต้า หลังจากนั้นพวกเกล็นที่ถูกจับตัวไปเนี่ยก็ถูกพาตัวออกมา และก็ได้พบกับแม็กกี้และพรรคพวกของเขาอีกหลายคน ถูกจับมานั่งคุกเข่าต่อหน้านีแกน ซึ่งเกล็นเนี่ยก็เป็นห่วงแม็กกี้อย่างมาก พอมาในช่วงซีซั่นที่ 7 บทของเกล็นก็ได้จบลงไปอย่างน่าเสียดาย เกล็นเนี่ยถูกนีแกนฟาดหัวแบบไม่ทันได้ตั้งตัวด้วยซ้ำ ก่อนจะตายเขาก็ได้พูดว่า
เมื่อกี้ผมจะตามหาคุณ
หลังจากนั้นนีแกนก็ฟาดหัวเขาจนเละ ถ้าพูดถึงเรื่องความเสียสละ เหตุการณ์ต่างๆเนี่ยที่เสี่ยงอันตราย เกล็นจะเป็นคนแรกๆที่ยอมเสนอตัวเองเข้าไปเสี่ยง ยอมเป็นตัวล่อ ยอมเสียมากกว่าได้ ยอมแทบทุกอย่างด้วยความสามารถที่ว่องไวรวดเร็ว เลยไม่ทำให้เขาเนี่ยเป็นภาระของคนในกลุ่ม แถมอยู่ด้วยก็อุ่นใจ ไม่ต้องกลัวว่าเขาเนี่ยจะคิดลอบกัด เพราะไม่เกิดขึ้นกับผู้ชายคนนี้แน่ๆ นอกจากนี้คุณธรรมยังสูงส่งปานเทพบุตร แก้ไขปัญหาโดยใช้หัวใจ รักใครรักจริง รักเดียวใจเดียว ซื่อสัตย์ คือถ้าจะให้บอกสรรพคุณของเกล็นเนี่ย บอกเลยว่าพูดวันนี้ก็ยังไม่หมด แต่การตายของเขาเนี่ยเล่นเอาทำเจ็บหัวใจ คนดีๆแต่ต้องมาตายอย่างสยดสยอง นี่คือสิ่งที่เกล็นควรจะได้แล้วใช่ไหม เชื่อได้เลยว่าแม้บทของเกล็นจะจากไปแล้ว แต่แฟนๆก็ยังคงคิดถึงและก็จดจำเรื่องราวของเด็กส่งพิซซ่าคนนี้ได้อยู่เสมอ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และถ้าใครยังไม่ได้กด Subscribe ก็กดให้กันด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรา ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า